สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าวันนี้จะพาไปเลาะด้วยรถคู่ใจของโตโต้จ้าจักรยานคันนี้เลยค่ะ ตามไปนะคะ วันนี้เราก็มาปั่นจักรยานอีกแล้วค่ะ ปั่นจักรยานสู่ธรรมชาติกันนะคะทุกคนค่ะ ฟิตฟี่ฟิตฟิตฟี่ฟิตอีกแล้วจ้าวันนี้ค่ะ ต้นไม้เยอะมากนะคะ เรามาดูฝูงน้องวัวเดินเข้าบ้านกันนะคะ วันนี้ค่ะ วัวเยอะมากนะคะ วันนี้ออกทุ่งค่ะหาชมธรรมชาติกันหน่อยนึงนะคะ จากบ้านมาสู่ป่าค่ะ หาชมธรรมชาตินิดนึงค่ะหนีโคโรนากันหน่อยนึงนะฮะ วัวก็มองฉันใหญ่เลยนะคะ ฉันสาวไทยใจดีค่ะ ทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จากกันด้วยตรงนี้เลยนะคะ ตรงที่เลี้ยงน้องวัวนี่เลยจ้า วิวทิวทัศน์สวยๆงามๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนในการติดตามด้วยจ้า ทุกกำลังใจดีๆ ทุกคอมเมนต์นะคะ สำหรับน้องใหม่ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวไปชมแน่นอนจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ